โอเค ขอพูดเรื่องหนึ่งนะครับ วันลอยกระทงเนี่ย บางที่จุดพลุเพื่อฉลอง นะครับ มันไม่ต้องห้ามอะไรกันเลย ให้อยู่ในพื้นที่จำกัดแค่นั้นเอง นะครับ มึงจะไม่มีสิทธิ์ห้าม ยิ่งปีใหม่พวกมึงห้ามไม่ได้ เพราะว่าเป็นการจุดพลุฉลอง มึงจะไม่มีสิทธิ์มาห้าม ผมบอกแค่นี้ หกสามสี่ อยากจุดจุดไปนะ เขาจุดพลุเพื่อฉลองเทศกาลลอยกระทงนี่ แล้วมันไปเดือดร้อนอะไร จี อี เอ สี่ห้าสองแปด โดยพื้นที่ส่วนใหญ่จะจุดอยู่แล้วนะครับ อยู่ในพื้นที่จำกัด จุดเพื่อเฉลิมฉลองเท่านั้น